วันทยาเฮ็ด กลับหลังหัน หน้าเดิน
หน้าเดินจังได๋ ไผพาหน้าเดิน เดี๋ยวสิมาสั่งบ้าอยู่นี่ได๋
หน้าเดิน
เอาเดินจังได๋หน้านี่แหม เบื่อผู้พันไง
ผู้พันคะ เอาหน้าแข้งเดินได้ไหมคะ
เอาขาเดินได้ไหมคะผู้พัน
ไม่ได้ ตรงหน้าเดินอย่างเดียว
หน้าเดินอย่างเดียว
เอาเดินให้ดูหน่อยสิ
มานี่จ้า มา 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 เอา พร้อมหรือยังพลทหาร
พร้อมครับ
ไหนน่ะ ชาวบ้าน
ชาวบ้านยังไม่พร้อม
เอา ทำอะไรนะ
มาทีละคน
โอ้ย ไหนล่ะชาวบ้าน เร็วๆ หน่อย
กำลังจะมา กำลังจะมาแล้วนู่น ย่างเป็นแถวเป็นแถวแล้ว
สถานการณ์ไม่สู้ดีแล้ว ฮะ เอา เร็วๆ เร็วๆ ทหารหญิง
พร้อมอยู่แล้ว
พร้อมแล้วค่ะ
ทุกคนพร้อม
โอ้ นี่นักเรียน ม.ต้นเหรอ
มาจากไหนไม่รู้ครับคนนี้
อ๋อ เป็นอาสาค่ะ
โอ้ อาสา
เป็นลูกเสืออาสา
โอ้
นี่ยังเหลือแต่คนท้อง
โอ้ คนท้องก็มา
มาค่ะ
โอ้ย ฝากครรภ์หรือยังหนู
ฝากแล้วค่ะ เรียบร้อย ฝากไว้ที่บ้านแล้วค่ะ
โอ้ โอ้ คุณแม่ก็มา
เดินเก็บขยะอยู่ข้างทางก็เลยมาด้วย
เออ ไปช่วยๆ กัน
เออ แม่นอยู่ หน้านี่มันต้องซอยกันเบิดได้
แม่น
ทำงานหยังก็ต้องซอยกันได้
เป็นกำลังใจแล้วก็เป็นแรงใจ
แม่น
สู้เต็มที่
ถ้าบ่มีเขาเฮาอยู่บ่ได้
สู้
เราต้องไปช่วยกัน
ใช่แล้ว
ตรง
ตรง ซ้ายหัน ซ้าย โน่นโน่นซ้าย เอา
ขวาหัน
ขวาหัน
ทางไหนขวา
อย่าหมุนแรงอีนาง
อ๋อ ฝากท้องไว้แล้ว
โอ้ ฝากไว้แล้วไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
ฝากไว้ที่อนามัย
ฝากไว้ที่อนามัย
โอ้ ไม่เป็นไรนะ
ผมตาเป็นอะไร
อ๋อ พอดีกินยาบำรุงเยอะไปหน่อยจ้ะ
ก็บอกแล้วว่าอย่าต่อแข้งต่อขา
กินยาบำรุงจ้า
โอ้ พร้อม
วันทยาเฮ็ด กลับหลังหัน หน้าเดิน
หน้าเดินจังได๋ ไผพาหน้าเดิน เดี๋ยวสิมาสั่งบ้าอยู่นี่ได๋
หน้าเดิน
เอาเดินจังได๋หน้านี่แหม เบื่อผู้พันไง
ผู้พันคะ เอาหน้าแข้งเดินได้ไหมคะ
เอาขาเดินได้ไหมคะผู้พัน
ไม่ได้ ตรงหน้าเดินอย่างเดียว
หน้าเดินอย่างเดียว
เอาเดินให้ดูหน่อยสิ โอ้โห เมื่อไหร่จะถึงจ้ะ
โอ้
โอ้ย เกิดมากูก็บ่เคยเอาหน้าเดิน กูละบ่เฮ็ดนำได๋ กูก็สิเอาขากูนี่แหล้วย่าง มา มา ไผพาเอาหน้าเดินเดียวนี่แหม
นั่นติล่ะ